สวัสดีครับ พี่อ๋องนะครับ จากคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Mahidol วันนี้ใครที่สงสัยว่าคณะของพี่เรียนอะไรบ้างทำกิจกรรมอะไร พี่จะพาน้องๆไปรู้จักกับคณะของพี่ผ่าน ห้าสิบ Facts ของคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย Mahidol ไปดูกันเลย ข้อแรกนะครับน้องๆ คณะของเราเนี่ยมีชื่อเต็มว่าคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์ และคณะก็มีชื่อย่อว่า เอ็ม ยู เอช เอช แบบนี้เลยครับ โดยในคณะของเราเนี่ยในระดับปริญญาตรีหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตจะมีเพียงสาขาวิชาเดียวเท่านั้น นั่นก็คือสาขาวิชาเวชระเบียน โดยอ่านได้เป็นเวชระเบียน หรือเวชระเบียนก็ได้ โดยจะมีคำเรียกนักศึกษาที่ศึกษาในคณะว่าเด็กเวทเวทเนี่ยสะกดด้วยชอช้างนะ ไม่ใช่ทอทหารที่แปลว่าเวทมนต์ โดยน้องๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจว่าคณะสังคมเนี่ยต้องเรียนเกี่ยวกับการเมืองเศรษฐกิจการปกครอง แต่ว่าคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัย Mahidol มีการเรียนการสอนเกี่ยวกับหลักสูตรเวชระเบียน ซึ่งนั่นไม่เหมือนที่อื่นเลย พิเศษมากๆเลยน้องๆ น้องๆคนไหนเนี่ยสนใจจะเรียนสายวิทย์สุขภาพ โดยไม่ต้องมานั่งกังวลว่าอุ๊ยต้องเรียนฟิสิกส์อะแคลคูลัสอุ้ยยากจัง คณะของพี่เนี่ยตอบโจทย์เลย โดยคณะของพี่เนี่ยมีการเปิดรับหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น admission หรือรับตรง ตอนที่น้องๆเนี่ยเข้ามาเรียนในคณะ นอกจากชุดนักศึกษาทั่วไปแล้ว น้องๆยังจะได้ใส่กาวแบบพี่ด้วย แบบนี้เลย โดยน้องเนี่ยจะได้ใส่ไปทั้งเรียนฝึกงานแล้วก็ทำงาน คณะของเราเนี่ยจะมีเรียนอยู่ที่ศาลายา สี่ ปีจุกๆไปเลยครับ เราจะสามารถสังเกตน้องๆปีหนึ่งจากคณะสังคมได้ง่ายมากเลยนะครับ จากอะไรนะหรอ จากแผ่นป้ายชื่อไง ซึ่งเป็นแผ่นป้ายชื่อเอ็กซเรย์ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โดยพี่ๆเนี่ยบรรจงเขียนให้น้องๆแบบแผ่นต่อแผ่นเลยนะ ซึ่งพี่คิดว่าไอกิจกรรมการทำแผ่นป้ายเอ็กซเรย์เนี่ยมันทำให้รุ่นพี่กับรุ่นน้องเนี่ยสนิทกันเร็วขึ้น แล้วก็สนิทกันไวขึ้นครับ ข้อต่อไปนะครับ สีประจำคณะของเราคือสีชมพูบานเย็นนั่นเอง และ fun fact อีกอย่างหนึ่งของคณะเราก็คือจำนวนผู้ชาย น้อยมากเลยครับ ถ้าตีเป็นอัตราส่วนเนี่ยคือหนึ่งต่อสิบเลยนะ แต่อย่างเงี้ยก็ถือว่าพี่คือ rare item ประจำคณะใช่ไหมครับ และอีกหนึ่งความฮอตของคณะของเราก็คือโรงอาหารนั่นเองครับ ที่พี่บอกว่าฮอตเนี่ยมันฮอตจริงๆนะ เพราะว่าเด็กๆหลายคณะเนี่ยมากินที่โรงอาหารพี่เนี่ยเยอะมาก เพราะว่าอาหารเนี่ยหลากหลายสุดๆไปเลย แถมราคาก็ถูกสะอาดด้วย ถ้าใครอยากจะมาคณะสังคมเนี่ยหาได้ง่ายมากเลยครับ เพราะว่าตึกของคณะเราเนี่ยอยู่ติดกับลานมอ แล้วก็หอสมุดนั่นเองครับ มาพูดถึงเรื่องการเรียนการสอนบ้างดีกว่านะครับ ในปีหนึ่งเทอมหนึ่งเนี่ยน้องๆ ก็จะได้เรียนร่วมกับเพื่อนคณะอื่นๆ เหมือนกันทุกคณะเลย เรียกได้ว่าช่วงนั้นเนี่ยเพื่อนเพียบความรู้แน่นไปเลยครับ พอเข้าช่วงปีหนึ่งเทอมสองเนี่ยเราก็จะได้เรียนวิชาของคณะมากขึ้น อย่างเช่น วิชาเวชระเบียนศาสตร์ ซึ่งเป็นการเรียนเกี่ยวกับเรื่องประวัติความเป็นมาว่าเวชระเบียนเนี่ยคืออะไร เริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วก็หน้าที่คร่าวๆของนักเวชระเบียนครับ ในเรื่องของข้อสอบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้อสอบแบบข้อเขียนนะครับ เพราะว่าอาจารย์เนี่ยต้องการที่จะดูกระบวนการคิดของน้องๆนักศึกษาทุกคนนั่นเอง ข้อสอบแบบนี้ น้องๆต้องแม่นจริงนะครับ จะมาเดา choice ไม่ได้นะ พอขึ้นปี สอง แล้วเนี่ย เราก็จะได้เรียนวิชาศัพท์เทคนิคทางการแพทย์มากมายเลย และนอกจากนี้เนี่ยเด็กเวชอย่างเราเนี่ยยังได้เรียนวิชา Anatomy ด้วยนะครับ แต่การเรียนการสอน Anatomy จะเป็นแบบแลบแห้งนะครับ น้องๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าแลบแห้งคืออะไร แลบแห้งก็คือการที่น้องๆเนี่ยเรียนตามอาจารย์สอนในสไลด์ครับ แล้วก็มีการเลคเชอร์หรือ short note บางทีอาจารย์อาจจะพาน้องๆเนี่ยไปดูอาจารย์ใหญ่ครับ เพื่อเป็นการศึกษาว่า Anatomy จริงๆของมนุษย์เราแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับ โดยวิชา Anatomy เนี่ยเราก็จะไปเรียนกันที่โรงพยาบาลศิริราชนะครับ โดยทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะมีการจัดรถ shuttle bus ให้น้องๆด้วย เวลาไปเนี่ยเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลย แล้ววันไหนเนี่ยถ้าพวกพี่มีเรียน Anatomy เนี่ยก็มักจะไปกันก่อนเวลานะครับ เพราะว่าจะได้เหลือเวลาเนี่ยในการซื้อของกินอร่อยๆที่วังหลัง เรียกได้ว่ากินอิ่มปุ๊บเรียนต่อหลับสบายล้อเล่นนะครับ อย่าหลับเลยตั้งใจเรียนดีกว่าวิชานี้ เพราะว่ามันค่อนข้างยากอยู่นะ ด้วยความที่เราต้องเรียนวิชาแบบท่องจำเยอะมาก
เยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นศัพท์เทคนิคทางการแพทย์ หรือว่า Anatomy ดังนั้นเราจึงต้องมีเทคนิคการจำแบบเป็นเพลง ตัวอย่างเช่น Clavicle hyperala scapula คือสะบา
Humerus กระดูกต้นแขนท่องกันไว้จำให้ดี กระดูกไหล่มีสามชิ้น clavicle humerus ชิ้นสุดท้าย scapula
ลองเพลงนี้ผ่านแน่นอน โดยเด็กเวทเนี่ยก็จะได้มีการเรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Python ด้วยนะครับ โดยโปรแกรม Python เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เกี่ยวกับการเขียนโค้ดในรูปแบบหนึ่งพี่เนี่ยแนะนำให้น้องๆเนี่ยตั้งใจเรียนแล้วก็หมั่นทบทวนสไลด์นะ เพราะว่าข้อสอบเนี่ยอาจารย์ออกในนั้นทั้งหมดเลย บอกเลยว่าถ้าอ่านเนี่ยน้องๆผ่านแน่นอนเลยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ทางคลินิกครับ โดยเป็นการเรียนการสอนเกี่ยวกับโรคต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นอาการของโรค จุดเด่นของแต่ละโรค รวมไปถึงการอัปเดตโรคใหม่ๆ
ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของน้องๆในอนาคตครับ โดยรหัสทางการแพทย์เนี่ยมีหลากหลายมากเลย อาทิเช่น
รหัสโรคหลัก รหัสโรคร่วม รหัสโรคแทรกซ้อน รวมไปถึงรหัสหัตถการครับ
ถ้าจะให้พี่ยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่น
ผู้ป่วยมาด้วยอาการ hypertension หรือความดันโลหิตสูง รหัสทางการแพทย์เนี่ยก็คือ ไอ หนึ่งศูนย์ ครับ ผู้ป่วยมาด้วยเบาหวานไม่ระบุสาเหตุ หรือ ดี เอ็ม unspecified รหัสทางการแพทย์คือ อี หนึ่งสี่เก้า ครับ
โดยวิชาการให้รหัสทางการแพทย์เนี่ยก็จะมีอาจารย์หมอ ซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษจากโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยมาสอนพวกเราด้วยนะครับ ซึ่งรหัสทางการแพทย์เนี่ยปัจจุบันจะอยู่ในรูปแบบของ อี เอ็ม อาร์ ซึ่งเป็น Database ของแต่ละโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งมีส่วนสำคัญมากเลยกับการเบิกจ่ายงบประมาณจากองค์กรต่างๆ ให้เข้าสู่โรงพยาบาลครับ โดยอาจารย์เนี่ยจะฝึกให้นักศึกษาเรียนรหัสทางการแพทย์ด้วยการเปิดหนังสือให้คล่องก่อน ก่อนที่จะไปใช้โปรแกรมหรือเครื่องมืออัตโนมัติอื่นๆครับ ดังนั้น item สำคัญในการเรียนวิชาการให้รหัสทางการแพทย์ ก็คือหนังสือเล่มยักษ์แบบนี้เลยครับ ต้องแบกทุกครั้งที่มาเรียนเลย เอ้ย แต่ว่าไม่ได้เปิดแค่เล่มเดียวนะครับ แต่ต้องเปิดเพิ่มอีก สาม เล่มเลย โดยทั้งหมดนี้นะครับ ต้องเปิดควบคู่กันนะครับ เพราะว่าเราจะมีการเปิดเพื่อหารหัสโรค เปิดเพื่อเช็ครหัสโรค เปิดเพื่อหาข้อยกเว้นของการให้รหัสโรคครับ ส่วนในบางคนไข้ที่มีเคสของการทำหัตถการ ก็ต้องเปิดเพื่อหารหัสหัตถการอีกทีด้วยนะครับ โดยเราจะเรียนแค่การให้รหัสทางการแพทย์ไม่ได้นะครับ เรายังต้องเรียนการ audit ด้วย โดยการ audit เนี่ยก็คือการตรวจสอบคุณภาพของเวชระเบียนครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามารับบริการของผู้ป่วย การบันทึกของแพทย์และพยาบาล รวมไปถึงการบันทึกการให้รหัสโรคด้วยครับ ซึ่งพอมาถึงปี สี่ เนี่ย พี่คิดว่าเป็นปีที่ชิลมากเลยครับ เพราะว่าน้องๆ เนี่ยจะมีเวลา หนึ่ง เทอมเต็มๆไปเลย กับการทำวิจัย โดยหัวข้อวิจัยเนี่ยก็เปิดกว้างมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น
เทรนด์ข้อมูลข่าวสารทางการแพทย์ กฎหมายทางการแพทย์ หรือการสาธารณสุขต่างๆนะครับ
ก็จะมีอาจารย์เนี่ยคอยให้คำปรึกษาน้องๆ เรียกได้ว่าแบบอบอุ่นแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยครับ อย่างพี่เนี่ยก็จะมีการทำวิจัยตรงนี้ด้วย โดยของพี่เนี่ยจะเป็นการทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องการตรวจสอบคุณภาพเว็บไซต์การเบิกสิทธิ์ ยูเซป ครับ ซึ่งพี่เนี่ยสนุกกับมันมากๆเลย เพราะว่าพี่ไม่ได้ทำคนเดียว พี่ทำกับเพื่อนด้วยช่วยเหลือกันครับ โดยปี สี่ เทอมสองเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้กลับไปเรียนที่โรงพยาบาลศิริราชอีกครั้งนะครับ โดยเป็นการเรียนในวิชาเสริมสร้างประสบการณ์วิชาชีพเวชระเบียน โดยวิชานี้เนี่ยน้องๆจะได้เข้าไปทำงานกับโปรแกรมเหมือนได้ลงรหัสโรคเองจริงๆเลยครับ โดยน้องๆเด็กเวชเนี่ยจะต้องผ่านการฝึกงานทั้งหมด สอง แบบนะครับ นั่นก็คือแบบ front แล้วก็แบบ back โดยแบบ front เนี่ยจะเป็นการที่เข้าไปซักประวัติผู้ป่วย คีย์คิวให้ผู้ป่วยรวมไปถึงคีย์เบิกสิทธิ์ให้ผู้ป่วยนะครับ ส่วนการฝึกงานแบบ back นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของการทำสถิติประจำปีของโรงพยาบาล รวมไปถึงงานเจาะลึกรหัสโรคเพื่อส่งเบิกงบประมาณให้กับโรงพยาบาลครับ และที่ฝึกงานนะครับ น้องๆอาจจะเลือกไปในที่ที่น้องๆสนใจ หรือถ้าน้องๆไม่มีที่ฝึกงานที่สนใจจริงๆเนี่ยก็จะมีอาจารย์คอยช่วยให้คำแนะนำที่ฝึกงานให้น้องๆได้นะครับ เด็กเวชเนี่ยถือได้ว่าเป็นเด็กกิจกรรม นอกจากนั้นเนี่ยเด็กเวชยังสั่นเก่งด้วยนะครับ โดยสั่นเก่งยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่จะโชว์สเต็ปของพี่ให้น้องดูเอง อ่ะเพลงมาก็ย่างแมททีกก็ย่างแมททีกมันจะโดนตาย
มันโดนตายเฉียวไหลซ้าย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 เฉียวไหลขวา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 ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เป็นไงครับ สเต็ปสั่นของพี่ถูกใจน้องๆไหมครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมกีฬาสีของคณะด้วยนะครับ โดยเป็นกิจกรรมที่รวมนักศึกษาจากทุกชั้นปีเลย ไม่ว่าจะเป็นพี่ปริญญาโทหรือพี่ปริญญาเอก ก็จะมาร่วมเล่นกีฬากับน้องๆด้วยนะครับ และอีกงานหนึ่งที่ถือว่าสำคัญมากๆนะครับ นั่นก็คืองาน ไอ ซี ดี Game โดยถือว่าเป็นงานที่เกิดจากความร่วมมือของเวชระเบียนสองสถาบัน นั่นก็คือคณะสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์สาขาวิชาเวชระเบียนมหาวิทยาลัย Mahidol กับวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกโดยในงานเนี่ยก็จะเป็นงานที่จัดขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวเวชระเบียนด้วยกันนะครับ ซึ่งมีทั้งการแข่งกีฬาการแสดงรวมไปถึงงานเลี้ยงตอนเย็นด้วย น้องๆรู้ไหมครับว่าคณะของเราเนี่ยมีเพลงบูมเป็นของตัวเองด้วยนะ เดี๋ยวพี่จะร้องให้ฟังเอง S S S O C C C I A L H H H U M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  A N สังคม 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 Who are we you can see we are here Mahidol นไอ้ยะเป็นไงครับ เพลงบูมของพี่เท่ไหมครับ น้องๆเนี่ยถามมาหลายคนมากเลยว่าเรียนจบคณะนี้แล้วเนี่ยจบไปทำงานอะไรได้บ้าง พี่บอกเลยว่าหลากหลายมากเลยครับ จากประสบการณ์ของรุ่นพี่ที่จบไป มีทั้งเป็น
นักให้รหัสโรค coder นักเวชสถิติ คนที่ทำสถิติประจำของโรงพยาบาล บางคนเนี่ยอาจจะผันตัวไปทำเกี่ยวกับทางด้านของ ไอ ที ของโรงพยาบาลก็ได้ รวมไปถึงอาจจะเป็น front desk ที่คอยซักประวัติทำคิวให้ผู้ป่วย รวมถึงการคีย์เบิกสิทธิ์ก็ได้ครับ
หากใครอยากรู้จักเด็กเวชระเบียนมากยิ่งขึ้น สามารถมาที่งาน Open House ที่คณะ ซึ่งจะจัดในทุกๆ เดือนพฤศจิกายนได้นะครับ โดยในงานเนี่ยก็จะมีทั้งการให้ความรู้เกี่ยวกับเวชระเบียน มีเกมมีกิจกรรมให้เล่น หรือถ้าอยากติดตามข้อมูลข่าวสารของคณะ สามารถติดตามที่เว็บไซต์ของคณะด้านล่างนี้ได้เลย พี่รอน้องๆทุกคนมาเป็นรุ่นน้องเด็กเวชด้วยกันอยู่นะครับ บ๊ายบาย